เกิดเป็นคำถาม แห่งความข้องใจ เกิดมาเพื่อใคร ต้องเดินไปทางใด อีกกี่คำถาม ออกจากหัวใจ สุขทุกข์ของใคร ไม่มีอะไรแน่นอน เป็นสิ่งที่ฉันเฝ้า หาคำตอบ อยู่ในใจฉัน ไม่เคยจางหาย เป็นได้ว่าฉันกำลังสอหาความจริงที่มันไม่เสื่อมคลาย เข้าสู่สัจธรรมตามพระองค์ ก่อนฟ้าจะพบความสดใส ต้องผ่านพายุเมฆฝนมามากมาย เฝ้ามองการเคลื่อนไหว เฝ้าดูลมหายใจ สุขแท้ไม่ไกล พาตัวใจกลับบ้าน เป็นวันที่ฉันพบ ว่าทุก อย่าง ความว่างเท่านั้น ที่ทำให้คลี่คลาย กระจ่างดุจฟ้าที่ดาวระยิบพริมพรายประจักษ์ต่อตาใจ เข้าถึงนิพพานอย่างสมบูรณ์ ให้ฟ้าเปิดม่านความสดใส ไปสู่ผู้คนบนโลกอีกมากมาย รวมกันค้นพบ ปลายทางแห่งนั้น ที่สถาบัน พาตัวใจกลับบ้าน ก้าวเดินกับฉัน ก้าวเดินไปด้วยกัน ที่สถาบัน พาตัวใจกลับบ้าน
ตก คุณจะทำอะไร คือถ้าไม่ถึงจุดนี้เนี่ยนะคุณจบไม่ได้ ฉะนั้นภาพนี้นะคะจะเป็นภาพ iconic picture จะเป็นภาพ iconic เนี่ยเขาเรียกว่าอะไร ที่ในอนาคตนะคะ หลังจากที่อาจารย์ศุภวรรณเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว ภาพนี้จะต้องคงอยู่ แล้วเราก็ใช้คลิปพวกนี้แหละของอาจารย์เนี่ยมาอธิบายความหมายของสติปัฏฐาน4ที่มันครบวงจร อันนี้เนี่ยอาจารย์จะต้องฝากให้กับมนุษยชาติ เพราะว่านักเขียนที่เก่งที่สุดในโลกขณะนี้ ที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลกขณะนี้ เขาก็ยังไม่รู้คำตอบเรื่องนี้ ทั้งที่เขารู้เรื่องวิปัสสนา โอ้ my god ทำไมท่านให้เรามาพูดเรื่องนี้ I don't know โอเค เรา skip ได้ ไหนๆก็มีภาพละอาจารย์ก็ให้พวกเราเนี่ยดูภาพไปเลย ฉะนั้นเรื่องของการฝึกสติปัฏฐาน4เนี่ยก็เพื่อที่จะเอาเจอรี่เนี่ยออกก่อน แล้วก็มาพบกับสภาวะช่องว่างเนี่ยของใจ ช่องว่างของใจให้มันเงียบกริบเลย คุณเห็นไหมพอเงียบกริบตรงนี้เนี่ยนะ เราสามารถรวมทุกศาสนาได้ในทันทีอ่ะ ทันทีเลยอ่ะนะศาสนาขณะนี้เนี่ยของเรามันเป็นเรื่องของตัวนี้ มันเป็นเรื่องของเจอรี่พูด ซึ่งไม่ใช่พุทธศาสนา แต่ถ้าสมมุติว่าคุณมาเข้าใจพุทธศาสนาในเรื่องที่ว่าเราเกิดมาทำไม อ๋อ เราเกิดมาเพื่อใช้กรรม โอ้ยตรงนี้เป็นเรื่องศาสนาละ ไม่ใช่เป็นเรื่อง spiritual ละ ถ้าศาสนาในความหมายของยูวาล ฮารารีนะ เป็นเรื่องของการหลอกลวงอะเป็นเรื่องของการให้คำตอบใครก็ไม่รู้ให้คำตอบอย่างนี้มาแล้วยูก็ต้องทำตาม ซึ่งความคิดที่ว่าเราเกิดมาเพื่อมาใช้กรรม เราเกิดมาเพื่อมาสร้างบารมีเท่านั้น เราเกิดมาเพื่อมาใช้กรรมเท่านั้น โหยคุณ ถ้าคุณคิดอย่างนั้นเนี่ยนะ ชีวิตของคุณนี่นะคะ จบเลย มันจะหดหู่มากเลยอะ